ฮัลโหลมึงไม่ทำคลิปต่อสักทีวะไอ้เหี้ย
ฮัลโหลครับคลิปต่ออยู่ไหนครับฮัลโหลครับ
พี่ฮะคลิปต่ออยู่ไหนครับพี่พี่ฮะพี่ฮะ
พี่ครับมันสามเดือนแล้วนะพี่เมื่อไรจะลงต่อพี่
โอ้ยทำไมนานจังเลยครับฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล อโลฮาทุกคนขอต้อนรับอีกครั้งสู่ช่อง Seven Fate หลังจากที่รอคอยกันมานาน ก็ถึงเวลาแล้วนะครับสำหรับเหล่ามหาอำนาจลำดับบน ก็ขอเตือนเช่นเคย คลิปนี้มี spoil แบบ spoil มากๆ หากใครที่ไม่อยากโดน spoil ก็ให้ปิดคลิปนี้ไปก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ผมก็ขอแนะนำว่าให้กลับไปดูคลิปโลกหกด้านกันก่อน เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าไอายุคโลกหกด้านนี้มันคืออะไร ส่วนเรื่องฉายาที่เหมือนกันของเทพโบราณกับเจ็ดมหาอำนาจ ก็ให้คิดซะว่าพวกเขาแค่ฉายาคล้ายกันเฉยๆ ไม่ได้เกี่ยวข้องกัน จะมีข้อยกเว้นก็แค่ฉายาของเทพมังกรที่มีการสืบทอดต่อมาเรื่อยๆ โดยเทพเจ้าจากโลกมังกร ก็คือเทพมังกรรุ่นแรกนั่นเอง โอเค เข้าสู่เนื้อหาหลักกันดีกว่า มหาอำนาจลำดับบน คือเหล่าสี่ตัวตนที่อยู่ในระดับที่เหนือกว่า พวกเขาแข็งแกร่งจนถึงขนาดที่พวกระดับล่างเทียบไม่ติด พวกเขามีพลังมากพอที่จะทำลายทวีป หรือบางคนอาจจะทำลายโลกได้เลย เราไปเริ่มกันที่คนแรกกันดีกว่า อันดับที่สี่ เทพปีศาจลาปาส เทพปีศาจผู้ที่ได้รวบรวมเผ่าปีศาจจนเป็นเอกภาพ และได้เข้าโจมตีเผ่าพันธุ์มนุษย์ จนเกิดเป็นสงครามลาปาส ในยุคสมัยโบราณ เทพปีศาจลาปาสเคยเป็นตัวตนเดียวหรือร่างเดียวกันกับเทพทักษะ ซึ่งลาปาสในร่างเต็มเคยเป็นทั้งขุนพลมังกรและเทพมังกร ซึ่งถ้าจะให้อธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือ ในช่วงที่โลกแต่ละโลกยังอยู่อย่างสงบสุข ลาปาสจะเป็นหนึ่งในห้าขุนพลมังกรจากโลกมังกรที่มีหน้าที่รับใช้เทพมังกรรุ่นแรก ซึ่งในตอนนั้นเขาจะมีฉายานามว่าราชามังกรปีศาจลาปาส ต่อมาในช่วงที่โลกมังกรกำลังจะล่มสลาย เทพมังกรรุ่นแรกได้ฝากฝังภารกิจบางอย่างให้ลาปาสและให้ลาปาสหลบหนีออกจากโลกมังกร ลาปาสก็ได้กลายเป็นขุนพลมังกรเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต และสามารถหลบหนีมายังโลกมนุษย์ได้ ในช่วงที่เขาเพิ่งมาถึงโลกมนุษย์ ลาปาสที่รับรู้ได้ว่าเทพมังกรรุ่นแรกได้ตายไปแล้ว จึงได้สืบทอดตำแหน่ง และได้กลายมาเป็นเทพมังกรรุ่นที่สอง มีฉายานามว่า เทพมังกรปีศาจลาปาส เขาได้ดำรงตำแหน่งเป็นเทพมังกรมานานพอสมควร จนในช่วงท้ายของสงคราม มนุษย์และปีศาจครั้งที่สอง เทพมังกรปีศาจลาปาสได้เข้าไปเผชิญหน้าและต่อสู้กับสาวกของเทพมนุษย์ หลังจากสู้กันจนรู้ผลก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น ทำให้เกิดมีการระเบิดครั้งใหญ่ ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้ เทพมังกรปีศาจลาปาสก็ถูกระเบิดและจิตวิญญาณถูกแยกออกเป็นสองตัวตน เป็นด้านมังกรและด้านปีศาจ ด้านมังกร ภายหลังต่อมาจะกลายเป็นตัวตนที่เรารู้จักในนาม เทพทักษะ ผู้สร้างระบบเจ็ดมหาอำนาจและเป็นอันดับที่หนึ่งส่วนด้านปีศาจต่อมาจะมาเกิดใหม่และกลายเป็นเทพปีศาจลาปาสผู้ที่อยู่อันดับที่สี่ในเจ็ดมหาอำนาจนั่นเอง หลังจากเหตุการณ์นี้กาลเวลาก็ได้ดำเนินมาถึงในช่วง หนึ่งพัน ปีก่อนเนื้อเรื่องหลัก ในที่สุดเทพปีศาจลาปาสก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาเขาสูญเสียความทรงจำบางส่วนในช่วงที่เป็นเทพมังกรไป และยังได้สูญเสียพลังของเผ่ามังกร เขาหลงเหลือแค่พลังเวทอันมหาศาลกับความรู้เรื่องเวทมนต์อันมากมายเขาจำได้แค่ความเกลียดชังที่มีต่อมนุษย์ และมีเป้าหมายในการฆ่ามนุษย์เท่านั้นเขาได้เริ่มที่จะรวบรวมเผ่าปีศาจด้วยความทรงพลังของเขาทำให้เขาสามารถเอาชนะพวกเหล่าจอมมารจากทวีปปีศาจและเอาเข้ามาเป็นพวกได้ ลาปาสเริ่มสร้างจักรวรรดิโลกปีศาจให้เป็นเอกภาพฝึกฝนพวกเหล่าปีศาจให้เข้มแข็ง เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับแผนการของเขาในอนาคต และแล้วเวลาก็ได้ผ่านมาถึงในช่วง ห้าร้อย ปีก่อนเนื้อเรื่องหลักเทพปีศาจลาปาสก็เริ่มที่จะก่อสงครามลาปาสได้เกลี้ยกล่อมเผ่าทะเลและเผ่าสัตว์ป่าเพื่อให้พวกเขามาเป็นพวกและเตรียมการที่จะจู่โจมทวีปกลางซึ่งในช่วงนั้นเขาก็ได้เดินทางไปหาพวกเผ่าสเปิร์ตและได้มอบหอกปีศาจที่เขาสร้างขึ้นให้ ในที่สุดลาปาสก็ได้เริ่มที่จะจู่โจมทวีปกลางเพื่อจุดประสงค์เดียวของเขานั่นก็คือการฆ่าล้างมนุษย์ ลาปาสได้บุกจากทางใต้ของทวีปกลางเพื่อรอให้กองทัพส่วนใหญ่รวมกันอยู่ที่จุดนั้นจากนั้นเขาก็ได้ปล่อยเหล่ามังกรแดงเพื่อสกัดกั้นการเดินทางผ่านภูเขา และให้เผ่าพันธุ์อื่นๆบุกจากทางเหนือเพื่อให้พวกมนุษย์ถูกตัดขาดออกจากกันและกัน หลังจากใช้เวลาไม่นานก็สามารถยึดครองภาคใต้กับภาคเหนือได้กองทัพของลาปาสก็เริ่มที่จะบุกโจมตีภาคตะวันตกต่อโดยการโจมตีจากทั้งสองด้าน การโจมตีของลาปาสครั้งนี้สร้างความเสียหายแก่เผ่ามนุษย์ในทวีปกลางเป็นอย่างมากหลายอาณาจักรได้พังทลาย ผู้คนล้มตายไปมากมาย เป้าหมายการฆ่าล้างมนุษย์ของลาปาสก็เริ่มที่จะเด่นชัดขึ้น แต่ก็ยังมีทวีปหนึ่งที่มีมนุษย์อาศัย และยังไม่เคยถูกลาปาสลุกลานเลยสักครั้ง นั่นก็คือทวีปมิลิต สาเหตุมาจาก เป็นพื้นที่ที่ยากต่อการบุกของกองทัพใหญ่ และยังมีเขตอาคมของนักบุญมิลิต มีเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่ง และยังมีเวทมนต์ที่ต่อต้านเผ่าปีศาจโดยเฉพาะ ในช่วง สี่ร้อย ปีก่อนช่วงปลายของสงครามลาปาสในที่สุดก็ถึงเวลาแล้วที่เผ่ามนุษย์จะตอบโต้กลับไปบ้าง นี่ถือเป็นการเดิมพันครั้งสุดท้ายของพวกเขา เหล่าวีรบุรุษทั้งเจ็ดได้เกลี้ยกล่อมให้เผ่าทะเลยกเลิกการปิดกั้นมหาสมุทรเพื่อที่พวกเขาจะได้สามารถเดินทางด้วยเรือ ไปยังทวีปมิลิตได้ หลังจากที่สามารถเดินทางมาที่ทวีปมิลิต เหล่าวีรบุรุษก็พากันไปกบดานอยู่ที่ป่าใหญ่ทางตอนเหนือของทวีป ซึ่งในช่วงที่กบดานเหล่าวีรบุรุษได้จับตัวลูกๆของเผ่าสัตว์ป่าเป็นตัวประกันและข่มขู่ให้เหล่าหัวหน้าเผ่ายอมร่วมมือกับพวกเขา หลังจากที่เหล่าวีรบุรุษได้รวบรวมกองทัพที่ทวีปมิลิตได้ไม่นาน ในที่สุดวันชี้ชะตาของสงครามนี้ก็มาถึง อาณาจักรอัสลา อาณาจักรสุดท้ายของเผ่ามนุษย์ที่เหลือรอดในทวีปกลาง ได้ทุ่มกำลังทั้งหมดเพื่อเดิมพันในการต่อสู้นี้เป็นครั้งสุดท้าย ศึกตัดสินระหว่างมนุษย์และปีศาจก็ได้เริ่มขึ้น การต่อสู้อันดุเดือดที่เกี่ยวโยงกับความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ หลังจากฟาดฟันกันมาสักพักหนึ่ง เจ็ดวีรบุรุษได้นำกองกำลังอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของมิลิตและเผ่าสัตว์ป่า บุกโจมตีค่ายใหญ่ของลาปาส เปิดฉากการต่อสู้อันดุเดือด วีรบุรุษทั้งเจ็ดได้มีคนตายไปสี่คน แต่ก็สามารถจัดการลูกน้องคนสนิทของลาปาสไปได้หลายคนเช่นกัน สามวีรบุรุษที่เหลือรอดได้แก่ เทพมังกร อุนเพน เทพอุดร คาวมันรุ่นที่หนึ่ง ราชามังกรเกาะเพอร์กิอุส พวกเขาทั้งสามได้ไปเผชิญหน้ากับลาปาส การต่อสู้ตัดสินอันยากลำบากที่เล่นเอาสามวีรบุรุษเกือบตาย จนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากลุยเจอร์สเปลเดีย ที่โผล่มาโจมตีจุดอ่อนของลาปาสทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะและปิดผนึกเทพปีศาจลงได้ ซึ่งในประวัติศาสตร์ ลาปาสถูกบันทึกไว้ว่าโดนปิดผนึกใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น ก่อนที่จะโดนปิดผนึก เทพปีศาจลาปาสก็ได้ไหวตัวทัน และใช้วิชากลับชาติมาเกิดของเผ่ามังกร ทำให้ในสถานะจริงๆตอนนี้ของเขาก็คือ รอกลับมาเกิดใหม่นั่นเอง และได้รับการยืนยันแล้วว่า ลาปาสจะมาเกิดใหม่หลังยุคของพวกลูเดียส ซึ่งจะอยู่ในช่วงศักราชมังกรเกราะที่ห้าร้อยขึ้นไป เทพปีศาจลาปาสสำหรับเผ่าปีศาจเขาคือวีรบุรุษตัวจริงเลยล่ะครับ เพราะหลังจากจบการต่อสู้ เผ่ามนุษย์ที่อ่อนล้าอย่างมากจากสงครามไม่สามารถต่อสู้ได้ต่อ จึงได้ลงสนธิสัญญากับเหล่าราชาปีศาจที่รักสงบ เพื่อยุติสงครามและยกเลิกการปิดกั้นทวีปปีศาจทำให้เผ่าปีศาจสามารถเดินทางไปทวีปอะไรก็ได้ และยังไม่ถูกกีดกันอีกด้วย ก็อารมณ์เหมือนการประกาศสิทธิมนุษยชนระดับโลกนั่นเองล่ะครับทำให้เผ่าปีศาจที่ในครั้งอดีตเคยถูกกีดกัน ได้รับสิทธิ์ของพวกเขาคืน สำหรับเผ่ามนุษย์และเผ่าสเปิร์ตลาปาสนี่คือวายร้ายตัวจริงเลยล่ะครับ โดยเฉพาะเผ่าสเปิร์ตที่ดูจะเคียดแค้นลาปาสเป็นพิเศษ แล้วอะไรกันล่ะที่ทำให้เผ่าสเปิร์ตที่ติดตามลาปาสมาตั้งแต่ต้นต้องจมปลักอยู่กับความเคียดแค้นต่อผู้เป็นนาย ซึ่งต้นเหตุจริงๆก็มาจากหอกปีศาจที่ลาปาสได้มอบให้ เผ่าสเปิร์ตที่เห็นว่านี่เป็นสิ่งที่ผู้เป็นนายได้มอบให้ พวกเขาจึงยอมทิ้งหอกของเผ่าพันธุ์ตัวเอง แล้วพากันไปใช้หอกปีศาจ หอกปีศาจก็ได้มอบพลังอันมหาศาลให้กับเผ่าสเปิร์ต หอกนี้สามารถดึงศักยภาพของผู้ใช้มาได้หลายเท่า ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมขึ้น และยังสามารถทำให้เวทมนต์ของเผ่ามนุษย์ไร้ผล ความสามารถต่างๆเพิ่มขึ้นมาในทุกๆด้าน ด้วยความสามารถที่เผ่าสเปิร์ตได้แสดงออกมาหลังจากครอบครองหอกปีศาจ ไม่นานตัวตนของเผ่านี้ก็ถูกขนานนามว่าปีศาจในเวลาต่อมา แต่ในที่สุดความซวยก็มาเยือน เพราะหอกปีศาจมีผลข้างเคียง เมื่อหอกได้รับเลือดหรือสูบเลือดมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งกัดกินจิตใจของผู้ใช้ ทำให้เผ่าสเปิร์ตแต่ละคนบ้าคลั่ง โจมตีไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู หรือแม้กระทั่งเผ่าพันธุ์ของตัวเอง จากสิ่งที่เกิดขึ้น เผ่าสเปิร์ตก็ถูกเกลียดชังจากทุกฝ่าย เป็นผลทำให้สุดท้าย พวกเขาก็ถูกอดีตพันธมิตรของตัวเองกวาดล้าง จากเผ่าสเปิร์ตเกือบสองร้อยกว่าคน ก็เหลือแค่สิบคนเท่านั้น แต่ก็ยังดีที่เผ่าสเปิร์ตที่เหลือ พวกเขาสามารถหักหอกปีศาจและได้สติกลับคืนมา พวกเขาที่เหลือได้สาบานที่จะล้างแค้นต่อลาปาส นี่ก็เป็นเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ตัวลุยเจิดเข้าไปแทรกแซงในการต่อสู้ของลาปาสกับสามวีรบุรุษ ซึ่งแม้จะล้างแค้นตัวลาปาสเองได้ แต่ชื่อเสียงที่เลวร้าย และความอัปยศนั้นก็ยังไม่หายไป เฮ้อ พูดมาซะเยอะ มาดูลักษณะของเทพปีศาจลาปาสกันบ้างดีกว่า โดยจักรพรรดิโลกปีศาจคิซิลิก้าเคยบรรยายไว้ว่า เทพปีศาจลาปาสมีผมสีเขียวมรกต มีหน้าตาอันหล่อเหลา และมีดวงตาอันอ่อนโยน ส่วนนิสัยใจคอของเทพปีศาจลาปาสที่นอกเหนือจากความเกลียดชังต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ ตอบตรงๆก็คือไม่รู้ครับ เพราะเทพปีศาจลาปาสนั้นเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงบ่อยมากๆ แต่ก็ไม่เคยปรากฏตัวในเนื้อเรื่องเลยครับ เพราะเขายังไม่ได้กลับมาเกิดใหม่นั่นเอง มาดูกันที่ทักษะและความสามารถของเทพปีศาจลาปาสกันบ้างดีกว่า จำนวนพลังเวทอันมหาศาล ลาปาสเป็นอีกหนึ่งตัวตนที่ถูกกล่าวว่ามีจำนวนพลังเวทที่มากมาย ทำให้เขาสามารถใช้ทักษะทางเวทมนต์ได้อย่างทรงพลัง และสามารถใช้มันได้หลายครั้งโดยที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และพลังเวทของเขาก็ไม่มีทางหมดง่ายๆ ความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์ เทพปีศาจลาปาสมีความเชี่ยวชาญด้านเวทมนต์เป็นอย่างมาก จนเขาถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแห่งเวทมนต์โดยแท้จริง วิชาและเทคนิคของเขาต่างๆ ล้วนเป็นต้นแบบของเวทมนต์ในยุคปัจจุบันหลายชนิด ซึ่งด้วยทักษะนี้ร่วมเข้ากับจำนวนพลังเวทอันมหาศาลของเขา ทำให้เขาเป็นอีกตัวตนหนึ่งที่ทรงพลังเป็นอย่างมาก เขาสามารถเข้าถึงเวทมนต์ระดับเทพได้ และสามารถใช้มันได้โดยไม่มีผลเสียต่อร่างกาย นอกจากนี้เขายังมีเวทมนต์อันตรายต่างๆมากมาย ที่ถ้าหากใครก็ตามที่คิดจะลองใช้ ก็เตรียมที่จะตัวระเบิดได้เลย เพราะเวทมนต์อันตรายพวกนั้นเป็นสิ่งที่ยากจะลอกเลียนแบบ สูญเสียพลังของเผ่ามังกร เป็นผลมาจากการที่เขาถูกแยกออกเป็นสองร่าง โดยความที่เขาเป็นด้านปีศาจทำให้พลังของเผ่ามังกรนั้น จะตกไปอยู่ในฝั่งของด้านมังกรที่เป็นเทพทักษะทำให้เขาไม่มีความสามารถในการใช้พลังหรือทักษะของเผ่ามังกร และยังไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้อีกด้วย ความสามารถในการสร้าง ลาปาสมีความสามารถในการสร้างอาวุธ หรือไอเทมเวทมนต์ที่ทรงพลัง แต่ของที่เขาสร้างมานั้น มักจะมีผลข้างเคียงที่ทำให้ผู้ใช้บ้าคลั่ง และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ซึ่งของที่เขาสร้างมานั้น ก็ยกตัวอย่างเช่น หอกปีศาจนั่นเอง คำสาปแห่งความกลัวและความเกลียดชัง ใช่แล้วครับ เทพปีศาจลาปาสก็มีคำสาปที่เหมือนกับของออสเตดนั่นก็คือคำสาปที่ทำให้ทุกสิ่งมีชีวิตในโลก หวาดกลัวหรือเกลียดชังตัวตนของลาปาสซึ่งผลกระทบของคำสาปนี้จะอยู่ในระดับที่สั่นคลอนก้นบึ้งจิตใจของทุกสิ่งมีชีวิตเลยล่ะครับ ซึ่งผลของคำสาปก็จะทำงาน แม้จะไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนก็ตาม แต่คำสาปนี้ก็จะไม่มีผลกับคนที่มาจากต่างโลกและเผ่ามังกรโบราณ แต่แล้วจนในที่สุดลาปาสก็สามารถขจัดคำสาปนี้ออกไปจากตัวเขาได้ โดยการใช้วิชาแล้วย้ายมันไปไว้ที่พวกหอกปีศาจ หลังจากนั้นก็โยนคำสาปให้กับเผ่าสเปิร์ตโดยการใช้เส้นผมสีเขียวมรกตเป็นกุญแจ วิชากลับชาติมาเกิดใหม่ เป็นวิชาที่เทพมังกรรุ่นแรกได้คิดค้น ซึ่งตัวลาปาสอาจจะยังจำได้ หรือไม่ก็ไปเรียนรู้จากบันทึกของเขาในสมัยเป็นเทพมังกร ซึ่งรูปแบบวิชาคือการที่ตัวของเขานั้นได้แจกจ่ายปัจจัยของเขาไปยังผู้คนทั่วโลก และส่งวิญญาณของตัวเองไปยังอนาคต ซึ่งเหล่าคนที่ลาปาสกระจายหรือปลูกฝังปัจจัยให้นั้น พอเหล่าคนพวกนั้นเริ่มมีทายาทจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นสู่รุ่น ก็จะเริ่มมีทายาทบางรุ่น ที่เกิดมาพร้อมกับลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับลาปาสซึ่งเราจะเรียกคนพวกนี้ว่าผู้มีปัจจัยลาปาส และเมื่อมีคนที่เกิดมามีปัจจัยลาปาสที่ตรงและสามารถเข้ากับวิญญาณของลาปาสได้ เมื่อนั้นเทพปีศาจลาปาสจะกลับมาเกิดใหม่โดยการยึดครองร่างของคนคนนั้น ซึ่งตัวของลาปาสไม่สามารถเกิดมาในร่างของเพศหญิงได้ เป็นผู้ให้กำเนิดคนที่มีปัจจัยลาปาสต่อจากข้อเมื่อกี้เลยนะครับ โดยคนที่เกิดมาพร้อมกับปัจจัยลาปาสนั้น จะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับลาปาสได้แก่ คนที่เกิดมามีจำนวนพลังเวทที่เยอะกว่าคนปกติ และร่างกายมีคุณสมบัติในการกักเก็บพลังเวทได้มากขึ้น คนที่มีคุณสมบัติหรือความถนัดด้านเวทมนต์ คนที่เกิดมาพร้อมกับเส้นผมสีเขียวมรกต คนที่เกิดมาพร้อมกับเนตรมาร และคนที่เกิดมาโดยที่ร่างกายไม่สามารถสวมใส่จิตต่อสู้ได้ ซึ่งคนที่มีปัจจัยลาปาสจะสามารถมีปัจจัยมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปได้ และถ้าเราไม่นับคนที่เกิดมาพร้อมกับเนตรมารที่สามารถพบเห็นได้บ่อย คนที่มีปัจจัยลาปาสและมีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องหลัก ก็ลูเดียสกับซิลฟี่นั่นเอง ความสามารถเกี่ยวกับเนตรมารตามข้อเมื่อกี้เลยครับ ที่ผู้ที่มีปัจจัยลาปาสที่เกิดมาพร้อมกับเนตรมาร ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตัวของเทพปีศาจลาปาสเองก็ต้องมีเนตรมารเช่นกัน เราไม่รู้ว่าเนตรมารที่เขาครอบครองนั้นมีความสามารถอะไรกันแน่ แต่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะมีเนตรมารชนิดเดียวกันกับตอนที่เขาเป็นเทพมังกร ซึ่งเป็นเนตรมารที่มีความสามารถในการรับรู้และติดตามเป้าหมายได้ เป็นหนึ่งในผู้ถือครองสมบัติมังกรโบราณ สมบัติมังกรโบราณ เป็นอุปกรณ์ที่จะมีอยู่ด้วยกันห้าชิ้น ซึ่งแต่ละชิ้นจะอยู่ในการครอบครองของเหล่าขุนพลมังกร หลังจากที่ตัวลาปาสถูกแยกออกเป็นสองร่าง สมบัติมังกรโบราณนี้ก็เลยได้ตกมาอยู่ในตัวฝั่งที่เป็นด้านปีศาจอย่างเทพปีศาจลาปาส อันที่จะได้รับสมบัติพวกนี้มาจำเป็นที่จะต้องฆ่าผู้ถือครองสมบัติซะก่อน เมื่อสามารถรวบรวมสมบัติมาครบห้าชิ้น ก็จำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคลับของเทพมังกรเพื่อเปิดใช้งาน เมื่อเปิดใช้งานเหล่าสมบัติ มันก็จะเปิดประตูในการเข้าไปสู่จุดกึ่งกลางของโลกแห่งความว่างเปล่า สถานที่ที่เทพมนุษย์อาศัยอยู่ นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมตัวออสเตดถึงต้องการที่จะฆ่าลาปาสในอนาคต เป็นไงกันบ้างครับสำหรับฮีโร่ของเผ่าปีศาจผู้ที่รวบรวมปีศาจที่กระจัดกระจายให้เป็นปึกแผ่น และเกือบสามารถล้างบางเผ่ามนุษย์ในทวีปกลางจนหมดสิ้นได้ ตัวละครเผ่าปีศาจบางตัวในเนื้อเรื่องของเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพ ก็เคยเป็นลูกน้องของลาปาสมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น จอมมารอมตะอโตเฟ่ ซึ่งในอนาคตถ้าอาจารย์ลีฟูจินแกเขียนภาคลูกต่อ เราคงจะได้เห็นเทพปีศาจลาปาสมาโลดแล่นในนิยายกันนะครับ ซึ่งสำหรับมหาอำนาจอีกสามคนที่เหลือ ผมก็จะทยอยทำให้เสร็จแล้วเอามาลงให้ดู เหตุผลที่ไม่รวมกันในคลิปเดียวเพราะว่าโปรแกรมตัดต่อของผมมันแหลกมันค้างแล้วก็หลุดบ่อยมากๆ เดี๋ยวงานมันจะไม่เสร็จสักทีนะฮะ ก็ขอบคุณที่ยังรอดูจนถึงทุกวันนี้ แล้วเจอกันในคลิปต่อๆไป